ที่พี่เห็นอิงฟ้าชาลอตตอนแรกเราเห็น challenge ของเขา
ทั้งตุลทั้งรันมีปมเยอะมาก
คือเครียดสิครับรออะไร
ค่ะยากว้าวยากเหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ย
กดดัน อันนี้พูดตรงเลยว่ากดดัน
หนูไม่เคยเล่นเรื่องไหนเลย แล้วก็ต้องมา cast แบบ2 รอบ
อุ๊ยร้องไห้เลยเหรอ
คือทีวีทันเดอร์ค่ะเราทำซีรีส์มาหลายเรื่อง ทุกครั้งที่เราเลือกเรื่องมาทำก็จะเป็นเรื่องที่มีเอกลักษณ์อะไรบางอย่าง จนมันกลายเป็นความชื่นชอบแล้วก็แนวทางที่เราถนัด ก็จะมักไปในทางเรื่องที่เป็นสืบสวนสอบสวนนะคะ พอเราจะทำอีกสักเรื่องหนึ่งที่เป็น Girl Love เนี่ย เราก็หาเรื่องที่เราคิดว่ามันตรงกับเรามากที่สุด ก็จนไปเจอเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิม
คดีนี้มัน เหมือนคดีฆาตกรรมเมื่อ 18 ปีก่อน
โจทย์ก็คือใครเขียนบท เรานึกถึงพี่นัทนวลแพงเป็นคนแรก เพราะว่าพี่นัทเนี่ยโอ้โหมีทั้ง ความแข็งแรงในเชิงสืบสวนสอบสวน การวางปมวางหมากของตัวละครเนี่ยชัดเจนมากนะคะ พี่นัทเขียนเรื่อง Voice พี่นัทเขียนเรื่องสืบสันดาน เขียนเรื่อง The Frit อีกหลาย ๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นคนอื่นไม่ได้เลย เราเริ่มต้นโจทย์แรกที่พี่นัท
ตอนนั้นบอกว่า มี เป็นนิยายเรื่องหนึ่งที่เป็น girl love พี่นัทมันเป็น thriller นะเป็นฆาตกรรมนะมันใกล้ๆตัวกับงานที่พี่ทำเลย ก็เริ่มมีความสนใจว่า ถ้ามันเป็นซีรีส์มันเป็นซีรีส์ฆาตกรรมที่เป็น girl love เอ้ย โจทย์นี้ยังไม่ค่อยมีใครทำหรือเปล่า
แล้วเราก็ดูว่าแต่ในความที่เราต้องการ ความสัมพันธ์แบบ Girl Love ด้วย ต้องมีคนมาช่วยพี่นัทเสริมด้านความอ่อนโยนแบบ Girl Love เราก็นึกถึงยุ้ยกับอิง
เอาจริงๆเป็นซีรีส์ละครแนวสืบสวนนะคะ การวางโครงเรื่องอ่ะจริงๆมันจะมีความยากกว่าซีรีส์ประเภทอื่นอยู่พอสมควรอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยจะยากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็น girl love พอมันเป็น girl love อะเส้นแบ่งระหว่างการเล่าเรื่องให้เข้มข้นในขณะเดียวกันความสัมพันธ์ตัวละครมันก็ต้องคืบหน้า อย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็น่าลุ้นน่าติดตามอะไรเงี้ย
แต่ฉันอยากจะขอหมอ ว่าให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาไปใส่ลงในรายงาน ถ้าเรามัดตัวฆาตกรตัวจริงได้เนี่ย เราก็จะไม่มีเหยื่อคนต่อไปนะหมอ
ด้วยตัวนิยายอะค่ะมันค่อนข้างมาทางแบบว่า thriller หรือ investigate ที่ค่อนข้างเข้มข้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโจทย์ของเราในฐานะทีมเขียนบทอะคือเราก็ต้องรักษาความเข้มข้นนั้นไว้แหละแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้อง research เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพที่อยู่ในตัวละครแต่ละตัวค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นซีรีส์เชิงอาชีพอะไรเงี้ยก็อาจจะสำคัญที่ต้องให้น้ำหนักหรือว่าให้สิ่งที่เราเล่าออกมาเนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด
ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ความท้าทายก็คือการที่มีรายละเอียดในเรื่องของนิติเวชเยอะมาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าแทบจะเรียกว่าตัวขับเคลื่อนของเรื่องเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการ research ในเรื่องของวิธีการทำงานในทางนิติเวชต่างๆ แล้วก็การทำงานของตำรวจนะคะ การใช้หลักฐานต่างๆ เข้ามาประกอบเพื่อที่จะขับเคลื่อนเป็นปมของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ท้าทายแล้วก็ยากขึ้นกว่าทุกๆเรื่องที่เคยผ่านมาแทบจะเรียกได้ว่าเป็น ซีรีส์ที่ detail เรื่องนิติเวชเยอะที่สุดที่เคยทำมาก็ว่าได้ค่ะ
การปรับจากนิยายมาเป็นบทละครนะคะคือด้วยความที่ format มันต่างกันเนาะนิยายก็คือแบบเป็น ตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยส่วน ปลายทางของการบทละครเนี่ยก็คือยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือการเป็นออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยฉะนั้นโจทย์อะที่หลักใหญ่ใจความสำคัญที่สุดก็คือการทำให้ เนื้อหาแล้วก็ concept แล้วก็ message เดิมของตัวหนังสืออะให้ยังอยู่ในซีรีส์ให้ได้มากที่สุด
คือต้องหาโครงสร้างวิธีการเล่าเรื่องก่อนเนาะว่าเอ๊ะจุดเราจะเล่าในเหลี่ยมไหนมุมไหน เราก็สุดท้ายแล้วก็เรื่องคนสองคนเนาะต้องมาร่วมมือกันคลี่คลายคดีฆาตกรรมซึ่งในอดีตซึ่ง ไม่สามารถที่คลี่คลายได้
ฉันได้เปิดคดีเมื่อ 18 ปีก่อนมา นอกจากปมเชือกแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายจุดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เหยื่อรายสุดท้ายของคดีหยดฝน คือแม่ฉันเอง
หมอ ฉันจะช่วยหมอเอง
ตอนแรกเลยเนี่ยพอรู้ว่าจะได้ทำเรื่องนี้ก็อย่างแรกเลยก็คืออ่านนิยายเนาะค่อยๆอ่านแหละเพื่อจะได้เก็บ detail ด้วย
ส่วนผมก็ไปดูพวกงาน girl love ทั้งหลาย ทั้งงานของประเทศไทยงานของต่างประเทศ แล้วก็ มาดูแล้วก็อ่านนิยายตีความต่างๆ มาว่าเราจะออกแบบมันเป็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบ่ง part กันก็คือหลักๆ แล้วก็คือเรื่องการแสดงเรื่องเคมีตัวละคร จะเป็นปอยพี่จะดูเป็นภาพเชิง visual ภาพรวม พวกงานภาพงาน set decorate ทั้งหลายทั้งปวงอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนที่เราเลือกนักแสดงเนี่ยเราก็ดูว่ามันมีกี่คู่เคมีของคู่ Girl Love ในวงการ หรือเราจะจับใครเราจะ cast ใหม่หรือเราจะทำยังไงดี ก็ต้องยอมรับว่าเราสะดุด กับอิงฟ้าชาลอต เป็นหนึ่งในคู่ที่เราสะดุด เราก็ทำการบ้าน อย่างน้อยเราก็เช็คก่อนความเป็นไปได้เรื่องการทำงานมันเป็นไปได้ไหม แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำ คือเราทำ screen test
วันแรกที่ได้รู้ว่าได้เล่นก็คือเครียดสิครับรออะไร <laughs> เพราะว่าเป็นนิยายที่แบบว่าอันดับต้นๆเลย แล้วก็กว่าจะได้มาเล่นอะไรอย่างนี้คือผ่านการ cast ผ่านการดูบทดู character มาค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ ยากไม่ได้ยากไปกว่าที่คิดเพราะที่คิดไว้คือยากมากๆแล้วอะไรเงี้ยว้าวยากเหมือนที่คิดไว้เลยอะไรเงี้ย
ที่พี่เห็นอิงฟ้าชาลอตตอนแรกเราเห็น challenge ของเขา เราเห็น challenge ของเขาว่าเขาอยากเป็นตัวละครนี้จริง ๆ คือเราไม่ค่อยเห็นอิงฟ้าชาลอตใน part ที่มาทำการแสดงในอาชีพที่มันค่อนข้างจะจริงจังแบบนี้ที่เป็นเฉพาะทาง แล้วเราเห็น challenge ว่าเขาอยากทำอยากเป็น เขารู้สึกว่าอยากไปเรียนอยากไปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า น้องน้องสองคนมีความตั้งใจ แล้วก็ อยากเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
คือส่วนตัวปอยก่อนพอไปอ่านนิยายเนาะเราก็จะมีจินตนาการของเราว่าตุลกับรันเป็นยังไง แล้วรอให้น้องเล่นเป็นตุลกับรัน
ถ้าคุณเปิดประตูรถแล้วศพเคลื่อน จะว่ายังไง
นี่เธอทำอะไร
สาเหตุการเสียชีวิต อาจเป็นเพราะสูดเอาควันเข้าไปในปริมาณมาก และฝนที่ตกลงมา ทำให้ไฟลามเข้าช่วงขา
ไอ้ที่บอกว่าเขาตายเพราะสูดควัน งั้นก็แปลว่าเขาก็ยังพอมีเวลาที่จะหนีทันใช่ไหมคะ
สัญชาตญาณคือเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เคมีมันออกนะแล้วมันก็ sync ภาพในหัวเราถึงมันอาจจะไม่ได้ตรงแบบ 100% ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ sync กับภาพในหัวว่าเออตุลกับรันเป็นแบบนี้ ตุลที่เป็นอิงฟ้ารันที่เป็นชาลอตเนี่ยเออมันน่าจะดีนะ
มันเป็นไปได้ยากที่ยังไม่เคยเจอผู้กำกับเลย แล้ววันแรกให้ลองเล่นเลยทำ screen test แล้วเขาจะเป็นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเขาก็ได้อ่านบทเพียงแค่บางส่วน แต่เขามีความเชื่อความพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็วัดกันว่าพร้อมเปล่ายากนะ เพราะฉะนั้นหลังจากวัน screen test อะก็เป็นวันที่เรารู้สึกเลยว่าเออเราได้สารวัตรตุลกับหมอรันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีของการทำ screen test คือการที่เราได้เห็นตัวละครตัวนั้น ในแบบของนักแสดงคนนั้น ในทุก ๆ ตัวเลยบางอันอาจจะ spoil อ่ะแต่ทุกตัวจริง ๆ ที่มา screen test อะค่ะ
โอ้สนุกวันนั้นสนุกมากรู้สึกว่าแบบ เหมือนกับยังไม่เห็นตัวละครกวินนะครับ
สนุกครับสนุกสนุกแล้วก็ผู้กำกับเปิดผมก็โอเค
การเป็นนักข่าวอ่ะมันจะต้องพูดแบบโพะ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 อย่างเงี้ยต้องปรับโทนเสียง แล้วก็จังหวะการพูด
ตอนมา cast ตอนนั้นในหัวก็ blank เลยนะ รู้สึกว่ามาแบบ โล่งๆเป็นตัวเองน่าจะ work กว่า
ตอนนั้นพี่น็อตพี่ปอยก็อยู่กันทั้งคู่เลย แล้วรู้สึกว่า มันดีที่ เขาก็แชร์ฝั่งเขาเราก็แชร์ฝั่งเราแล้วมัน blend กันได้รู้สึกว่ามันสบายใจแล้ว รู้สึกว่าวันนั้น flow มากเลยนะ แต่ว่า ตุนระวังไว้ก็ดีนะ อย่างวันเนี้ยไปหักหน้าเจ้านายแบบมันคง ไม่ work มั้ง
โอเค พี่ตินเชื่อมือตุนได้เลย ว่าตุนอ่ะ จะอยู่รอดปลอดภัยสบายหายห่วง เพราะว่าน้องพี่อ่ะเก่งมาก
เก่งยังไงนะ
ที่หนึ่งของรุ่นนะ ยิงปืนแม่นมาก
เก่งจริงเลย กินให้หมด เก็บเองด้วย
เอาไม่เก็บให้เราเหรอ
กินให้หมดก่อน
ตอนแรกก็เกรงๆอยู่ เพราะว่าหนูไม่เคยเล่นเรื่องไหนเลย แล้วก็ต้องมา cast แบบ2รอบ ก็เป็นกันเองค่ะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าบทที่เขาให้เรา cast อะก็คือจะเป็นบทที่เราได้พูดจริง ๆ ตอนที่เรามาแสดง
กดดัน อันนี้พูดตรงเลยว่ากดดัน เพราะว่าเราอะมารู้ที่หลังด้วยว่าเราจะได้เล่นบทนี้ตอนที่เขากำลังจะเริ่มกันแล้ว ซึ่งมันก็ ไม่ง่ายสำหรับเรา
ขอแค่ต้องการ improvise เลย แค่ต้องการมาชวนเขาไปกินข้าว
ตอนนี้เมย์ไม่ได้ชอบแล้วอะ
อุ๊ยร้องไห้เลยเหรอ
ไปต่อไปต่อไปต่อเอาไงไปต่อ
มันไม่ได้แล้วจริงๆเหรอเมย์ จิวยังอยากพาเมย์ไปกินร้านพิซซ่าร้านนั้นอยู่เลยอะ ที่เมย์บอกว่าอยากกินแต่จิวไม่เคยพาไปอะ
แล้วตอนนั้นที่เมย์ขออะ ทำไมไม่พาไปตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
จิวก็ไม่รู้อะจิวเป็นไรจิวขอโทษได้ไหมล่ะ
ขอโทษอะได้นะ แต่ความรู้สึกมันไม่ได้แล้วอะ
เหมือนแบบโดนปฏิเสธต่อหน้า เหมือนกว่าเราจะรวบรวมความกล้าที่จะมาพูดอะไรแบบนี้ได้อะก็แบบใช้ความพยายามแล้วไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้อะ
นั่นแหละเนี่ยคือความรู้สึกมันความรู้สึกจิวจริง
รีบส่งแลบท็อกซิโคด้วยนะคะ
การเขียนตัวละครรันยากมากค่ะ มันยากด้วย background ด้วย สิ่งที่ตัวละครแบกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องปมชีวิตเนี่ยมันยากอยู่แล้ว แต่ว่าที่มัน top tier ขึ้นไปอีกอ่ะคืออาชีพ
ตัวละครตุลก็ยากเหมือนกันค่ะในการเขียนเพราะว่าด้วยความที่เป็นตำรวจเนาะเราแบบเราต้อง research จริงว่าแบบตำรวจเนี่ยเขาทำอะไรบ้างขั้นตอนการปฏิบัติงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือทั้งทีมบทแล้วก็ทีมผู้จัดเนี่ยก็คือ research กันอย่างจริงจังมากค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ยากเพราะว่าตัวละครตุลเป็นตัวที่ต้อง carry message แล้วก็ดีเบตสำคัญของเรื่องไว้ด้วยว่าแบบ คนเราเนี่ยจะยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งตุลทั้งรันมีปมเยอะมาก มีทั้งอาชีพ1 2เรื่องปม3ในเรื่องของความสัมพันธ์อีกคราวนี้เราจะ dive 3อย่างนี้ไปด้วยกันได้ยังไง เราเลยจะต้องมีการเวิร์กช็อปกันเยอะมาก
ถ้าสมมติว่าเดี่ยวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นในเรื่องของสายอาชีพมากกว่าคือจะมีพี่หมิวมาช่วยดูว่าแบบโอเคขั้นตอนอันดับแรกในการชันสูตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี้แล้วก็ไปที่สถานที่จริงเพื่อไปดูว่านิติเวชเขาแบบการทำงานเขาขั้นตอนลำดับอะไรยังไงบ้างนี่ก็ถือว่างานหินมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็คิดว่าคงจะจำไปตลอดเลย
ของพี่ฟ้าจะหนักไปทางว่าเราไปดูกับสถานที่จริงๆกับการหาข้อมูลกับทาง นครบาลนะคะว่าเขามีการ สืบสวนอะไรยังไงสิ่งที่พี่ฟ้าไปทำเพิ่มเติมคือเรื่องของจิตวิทยาว่าในการสืบสวนอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีความโดดเด่นด้านนี้ค่อนข้างมากเหมือนกันมีอีก part หนึ่งที่รู้สึกว่า ยากมากๆอีกเช่นกันก็คือเรื่องของการเรียนรู้อาวุธต่างๆที่ต้องพกก็ถือว่าการทำการบ้านหลังบ้านก็หนักมากๆเช่นเดียวกัน
ผู้กองตาลเขาก็สอนว่าวิธีการเก็บปืนยังไง
เนี่ยถึงบอกว่าไอ้สองมือเนี่ยคือสำคัญ แล้วพอเราไว้อย่างเงี้ยพอเราจะกลับ มันก็แค่บิดเป็นมันแล้วแต่สถานการณ์แต่ถ้าจำไปเลยก็ข้างล่างก็ได้นะ
เราก็มีแบบไปหาดูคลิปฝึกตำรวจแล้วก็มีมาเวิร์กช็อปด้วย
ก็เริ่มเห็น character ของทีมสืบสวนจริงๆแล้วว่าเขามีลักษณะยังไง
จริงๆตำรวจมันก็มีสิ่งที่ต่างจากเราก็พอสมควรเลยอันดับแรกเลยเรื่องแรกเลยที่เหมือนเราจะต้องแบบทำให้ชินเลยก็คือเรื่องของการเดินปกติเราเป็นนางงามเนาะเราก็จะติดเดินแบบทิ้งสะโพกอะไรเงี้ย
ถ้าเดินเขามันจะมีความแบบ พร้อมจับอะ
หยุดวางอาวุธลงวางอาวุธปืนลง
มันคือแบบตำรวจเขาจะมีบุคลิกมีวิธีการพูดมีการมองอะไรที่แบบเป็นเฉพาะของเขา
แววตาของเขาอะคือจะมี ออร่าบางอย่างคือเราไม่สามารถมองตาเขาได้นานเลยถ้ามองตาเขามันจะรู้สึกว่า เรามีพิรุธแล้ว
โหดอยู่ค่ะสำหรับเรื่องนี้
คืออยากรู้ความ humble กัน คือหมอเนี่ยเขาก็จะทำเท่าที่เขาทำได้เขาก็จะบอกในคร่าวๆมีรอยสักมีการทำหน้าอกมันจะมีซีเรียลใช่ไหมแล้วก็พวกฟันพวกอะไรเพื่อเขาเอาไปสืบต่อ ก็คือสืบหาคนตายว่าเขาคือใคร แล้วก็ต้องถามเพิ่มเติมว่ามีร่องรอยอะไรพิเศษไหมมีแบบบาดแผลตรงไหนอะไรเงี้ยเพื่อสืบอันนี้คือสืบก็ต้องถาม
ในส่วนของปมเราก็ต้องมาหาปมนะ set up ตัวละครมีการเรียนการแสดงมั่งหลังจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ การพัฒนา character เรามีการเรียกเข้ามาเวิร์กช็อปเองกับเรา
ถ้าเรื่องของ background ตัวละครก็คือไปทำการบ้านแยกเพิ่มเติมกับคุณครูที่ไปเรียนการแสดงด้วยเขาจะ วางแบบให้เราวาง background มาเลยว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเชอรันเป็นยังไงเจออะไรมาบ้างคืออนุญาตให้ชาลอตเข้าไปอยู่ในเชอรันเป็นเรื่องที่แค่นึกถึงแม่ก็แบบสามารถน้ำตาไหลได้โดยที่เราไม่รู้ว่าแม่เชอรันในเรื่องหน้าตาเป็นยังไงหรือว่าแบบเคยมีความทรงจำอะไรบ้างแต่ด้วยความที่พอเรา work background ตัวละครมาแล้วมันมีความอินในแบบความสัมพันธ์แม่ลูกซึ่งเราก็ ไม่เคยเจอไม่เคยเกิดขึ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านที่แบบเข้าใจตัวละคร
พี่ฟ้าเนี่ยตัว background คือจะไปทางพี่ณ ซึ่งในเรื่องก็คือจะรับบทเป็นพี่ติ่ง
คือจริงๆไม่คิดว่ามันจะยากนะการหาเคมีพี่น้องเพราะว่าคือผมก็เป็นพี่ใช่ไหม อิงฟ้าก็เป็นน้องแต่พอมาคุยกันแล้วอะ คือผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับน้อง อิงฟ้าก็ไม่ค่อยได้อ้อนพี่อะไรเท่าไหร่แต่ว่าตัวบทนี้มันต้องเป็นพี่น้องที่แบบ สนิทกันมีการอ้อนมีอะไรกันก็ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่ง
พอเขาส่งมาแล้วเรารับได้ถึงพลังงานของความอบอุ่นความเป็นพี่ชายความอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พอเข้าซีนด้วยกันแล้วก็เลยดูออกมาแบบเชื่อมากๆว่าเป็นตุลกับตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเวิร์กช็อปของความสัมพันธ์กับหมอรันหรือว่าชาลอตเนี่ยเราก็รู้สึกว่าช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อย flow ด้วย
แต่พอเราได้ work ไปเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกว่าโอเคนี่คือจุดตรงกลางของสองคนคือนิสัยคล้ายๆกันในเรื่อง
ดูเป็นคนที่เหมือนจะเข้าถึงยากแต่จริงๆก็คือเหมือนลูกแมวเหมือนกัน
ใครอ้อนกว่า น่าจะเป็นตุลอ้อนมากกว่า ซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่าพอเราเวิร์กช็อปคู่เสร็จปุ๊บในชีวิตจริงเราก็มีความที่แบบ มันเหมือนเปิดกันมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีในการทำงานร่วมกันค่ะ
อีกคู่หนึ่งที่เป็นหลินกับมีนา
ก็มีความตั้งใจร่วมกันค่ะแล้วก็พยายามกลั้นขำอย่างสุดซึ้ง
มันก็ต้องใช้แบบว่าจินตนาการสูงเหมือนกันในการที่จะกระโดดเข้าไป character เวลาเข้ากับหลิน
มันเหมือนแบบ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยอะ <laughs> ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ
เขาถามเราว่าเขาจะเล่นด้วยกันได้ไหม เราก็มีแบบ session ที่พาน้องสองคนมาแล้วก็มาคุยกับเรา แล้วก็บิวตัวละครจนเขาจับตัวละครมันได้อะกลายว่าซีนกุ๊กกิ๊กอะของเขาสองคนอะน่ารักมากเลย
ที่พี่ห่วงสุดคือจ่าภู
สวัสดีครับ
เขาเป็น เหมือนกับผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มของเราเหล่า GL แล้วแฟนคลับ GL จะรู้ว่าเขาคนเดียว พี่ไม่ได้คิดว่าเขาต้องทำตัวให้เป็น support อะไรเลยคือ part ที่อยู่ด้วยกันในกลุ่มเพื่อนก็เป็นแบบเพื่อนกันเนี่ยแหละ
จริงๆตัวละครของภูกับพฤกษ์เนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันอยู่นะเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบว่าติด ขี้แซวติดเล่นติดอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าสนิทมากๆเราก็จะแบบไปเลยแซวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ไม่ยากแต่ไม่ได้ง่ายนะ
เพราะว่าตอนแรกๆอ่ะพูดกันตามจริงแชร์ก็ได้น้องเขาอาจจะไม่รู้ว่าเข้าจังหวะไหน แต่ท้ายสุดแล้วตัวน้องเองพอเริ่มจับทางได้ว่าเล่นเล่นแบบนี้ได้นะ มี limit ในการเล่นพอเขามาอยู่ด้วยกันเขาเป็นกลุ่มคนที่ทำงานด้วยกันจริงๆทำให้เขากล้าเล่นขึ้น
1 2 3ไม่ใช่หรออะไรวะเนี่ย1 2 3ไม่ใช่หรอ
วันที่ read through เห็นตัวละครทุกคนเนี่ยเราก็มีความรู้สึกตื่นเต้นนะที่แบบได้เห็นตัวละครจริงๆเพราะเราก็มีโพลกันมาประมาณนึง
วันที่ได้มาอ่านบทกับนักแสดงทุกคนก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยคือตื่นเต้นเพราะว่ามีนักแสดงรุ่นใหญ่มาด้วย
แล้วก็บางทีแบบเราเป็นแฟนคลับเขาด้วยอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบพี่โจ๊กอย่างเงี้ยคือเราแบบเป็นแฟนคลับเขานะอะไรเงี้ย
สงสัยของผมจะดังนะ
จริงๆสนุกตั้งแต่วันนั้นเลยเหมือน character ของทุกคนก็ read กันแบบจัดหนักจัดเต็มกันมาอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรแบบ miracle ให้เราเยอะเหมือนกัน
สำหรับพี่คือว่าแรกทุกคนค่อนข้างจะทำการบ้านของตัวเองมาตีความมาในแบบของตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักแสดงที่ต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็วันนั้นก็เป็นเรียกว่าส่งตัวละครถึงนักแสดงเนาะ
แต่หมอรังแก ดูไม่อยากจะเป็น สารวัตรต้องใช้เวลา ผลแลบกับผลชันสูตรก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ฉันเชื่อแกแหละว่าสารวัตรคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นแหกหน้านายตัวเองขนาดเนี้ยไม่มีที่ยืนแล้ว
ซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมมันเป็นซีรีส์ที่ empower ผู้หญิงด้วยนะ แล้วก็มันเป็นซีรีส์ที่เป็น female lead character จริงๆอ่ะผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่มันต้องต่อสู้กับชะตากรรมตัวเอง แล้วเราก็จะได้เห็นด้านที่เป็น ด้านโรแมนติกของผู้หญิงแข็งแกร่ง คู่นี้
จะบอกว่าเราสองคนดีใจที่ เราได้นำตุลกับเชอรัน ในนิยายมาสู่ชีวิตจริงที่เป็นมีชีวิตมีความรู้สึกจริง ๆ แล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้ทุกๆคนทั้งแฟนคลับ แฟนนิยายหรือว่าคนทั่วไปได้เห็น
ตั้งใจกันทุกซีนจริง ๆ แล้วก็สิ่งที่มันออกมามันจะมีความเป็นชีวิตจริงด้วย ติดตามรับชมได้นะคะ ทางช่องวัน 31 นั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็น
UNCUT นะคะเวอร์ชั่นที่ iQIYI ค่ะ